สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ไอ ดี Podcast Podcast ที่จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องราวของ Idol K-pop ว่ากว่าที่พวกเขาจะประสบความสำเร็จเนี่ย พวกเขาผ่านอะไรกันมาบ้างนะคะ รวมทั้ง ไอดอลคนไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวของพวกเขามาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี นะที่จะพาทุกคนเนี่ยมารู้เรื่องราวของรายการที่กำลังเป็นกระแสมากๆตอนนี้ นั่นก็คือ Girl Planet เก้าเก้าเก้า นั่นเอง ซึ่งช่องของเราเนี่ยก็ได้ทำหลายคลิปมากเกี่ยวกับรายการนี้นะคะ เพราะว่าผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีเอกลักษณ์แล้วก็มีเรื่องราวที่แตกต่างกันมากนะ ซึ่งถ้าใครที่อยากรู้เรื่องราวของไอดอลของจากรายการนี้นะคะ ก็สามารถไปเลื่อนดูคลิปของเราได้นะ ก็ทำหลายคนมากๆนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่จะทำเกี่ยวกับผู้เข้าแข่งขันในรายการ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะทำเกี่ยวกับบาฮีนั่นเอง ซึ่งบาฮีนะก็ได้เข้าร่วมรายการ Girl Planet เก้าเก้าเก้า เนี่ย ซึ่งตอนนั้นนะที่โชว์ในรอบแรกนะคะ ก็เป็นเพลง มิสเตอร์ Chu นั่นเอง ซึ่งตอนนั้นก็สามารถแสดงความสดใสน่ารักแล้วก็มีคาริสม่ามากๆด้วย ซึ่งความสามารถของบาฮีนะคะ ก็จะมีการร้องการเต้น รวมทั้งความมีเสน่ห์บนเวทีของเธอเนี่ยเรียกว่าเสน่ห์ล้นมากๆเลยนะคะ ซึ่งในรายการบาฮีเนี่ยก็ได้บอกว่าตัวเธอเองเนี่ยเหมือนกับสัตว์ชนิดไหนอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะถาม ซึ่งบาฮีก็ได้บอกว่าเขาเนี่ยเหมือนกับกระรอกนั่นเอง ซึ่งอย่างที่เรารู้ๆกันนะคะว่าบาฮีเนี่ยอ่ะบางคนอาจจะรู้หรือว่าบางคนยังจะไม่รู้นะคะ ก็คือบาฮีเนี่ยเป็นน้องสาวของฮยูนิงไคนะคะ วง ที บาย ที นั่นเอง ซึ่งจะบอกว่าในอ่าครอบครัวนี้นะคะ เขามีพี่น้องทั้งหมดสามคน ซึ่งจะบอกว่ามีพรสวรรค์ทั้งบ้านจริงๆนะคะ ทั้งความสามารถแล้วก็หน้าตาที่มีเสน่ห์แล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆนะคะ ซึ่งนอกจากฮยูหนิงไคแล้วนะคะ แล้วก็บาฮีเนี่ย พี่สาวของบ้านเลย พี่สาวชื่อว่าลีอานะคะ ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปวงวีว่านั่นเองนะคะ ซึ่งเดบิวต์ไปเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเอง เรียกได้ว่าสามพี่น้องนี้นะคะ ก็คือเข้าสู่วงการทั้งหมดเลย แล้วแต่ละคนก็มีความสามารถมากๆนะคะ ซึ่งบาฮีนะคะ ก็เคยได้ผ่านออดิชั่นของค่ายใหญ่อย่าง วาย จี Entertainment มาแล้วนะคะ ในรอบแรกนั่นเอง ซึ่งตอนนั้นนะคะ ก็ถือว่าเธอเนี่ยก็สามารถใช้ความสามารถเนี่ยเพื่อออดิชั่นเข้าฝึกเป็นเด็กฝึกในค่าย วาย จี ได้นะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะสงสัยเกิดการถกเถียงกันว่าทำไมบาฮีเนี่ยถึงเลือกไปเป็นเด็กฝึกที่ วาย จี เพราะว่าด้วยบุคลิกท่าทางอะไรอย่างนี้ต่างๆนะคะ หลายๆคนก็ไม่คิดว่าบาฮีเนี่ยจะไปเป็นเด็กฝึกที่ วาย จี ซึ่งเธอก็บอกนะคะว่าเธอเนี่ยต้องการจะเป็นไอดอลภายใต้สังกัด วาย จี อ่าแล้วก็แทนที่เธอจะเลือกค่ายเพลงอื่นๆเนี่ยก็เธอเนี่ยต้องการที่จะไปตามเส้นทางของตัวเอง ก็เลยตัดสินใจที่จะลองเข้าร่วมกับค่าย วาย จี ดูนะคะ ก็เลยเป็นที่มาว่าเธอเนี่ยเป็นเด็กฝึกของค่าย วาย จี นั่นเอง เป็นอดีตเด็กฝึกนะคะ ซึ่งในรายการนะคะ บาฮีเนี่ยก็ในโชว์ล่าสุดนะคะ ก็จะเป็นโชว์ในเพลง Fiesta นั่นเอง ซึ่งโชว์นี้ก็ถือว่าบาฮีสามารถทำการแสดงได้ดีนะคะ ถึงแม้ว่าในโลกของอินเทอร์เน็ตก็จะมี พูดถึงเกี่ยวกับโชว์นี้นะคะว่า ในทีมนี้เองอาจจะยังทำไม่ได้ดีนะคะ แต่ว่าบาฮีก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ชาวเน็ตเนี่ยต่างชื่นชม เพราะว่าด้วยความสามารถทางด้านการร้องของเธอก็ถือว่าเสียงแข็งแรงมากๆนะคะ แล้วก็มีการพัฒนาที่ดี ซึ่งแฟนๆเนี่ยก็ชมนะคะ รวมถึงแฟนแคมป์ของบาฮีเนี่ยคนก็ได้เข้าไปดูจำนวนเยอะมากๆเลยนะคะ อ่านี่นะคะก็เป็นเรื่องราวของบาฮี ซึ่งเราก็ได้เห็นนะว่าเธอเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีพี่ชายพี่สาวอยู่ในวงไอดอล K-pop นะคะ แต่ว่าเธอเนี่ยก็ต้องใช้ความพยายามมากๆเลย แล้วก็เดินตามเส้นทางของตัวเอง ซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่เธอได้เข้าร่วมรายการ Girl Planet เก้าเก้าเก้า นะคะ ซึ่งถือว่าในรายการก็ถือว่าเป็นคนที่โดดเด่นมากๆนะคะ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาก ซึ่งถ้าใครนะคะที่ติดตามรายการชื่นชอบบาฮีก็อย่าลืมโหวตให้บาฮีกันด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจเชียร์รายการกันต่อไปด้วยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ไม่อยากพลาดเรื่องราวของ ไอดอล K-pop ที่พวกคุณชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ อยากให้เราทำเกี่ยวกับไอดอลคนไหน หรือว่าทำเกี่ยวกับผู้เข้าแข่งขันคนไหนใน Girl Planet เก้าเก้าเก้า ก็สามารถเม้นที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ